สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอาวุธหนักชิ้นใหม่ที่รัสเซียเนี่ยได้นำมาใช้ในสงครามยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเพิ่งทดสอบกันเสร็จๆเมื่อช่วงเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เองนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นอาวุธหนักที่อยู่ในวงการสงครามแบบ electronic warfare เลยนะ เจ้าสิ่งนี้ก็คือ Murmansk BN นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้คืออะไรล่ะ รูปลักษณ์ของมันลองดูรูปมันสิครับท่านผู้ชม มันดูเป็นแบบเสาสัญญาณหลายๆเสา ซึ่งดูแบบ เฮ้ย มันจะแบบใช้แบบสร้างพวกคลื่นอะไรมาเนี่ย ใช้แบบสร้างเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศหรือเปล่า อย่างกับหลุดมาจากในเกม Red Alert แนวๆนั้นเลยถูกไหมเลยครับ ซึ่งไอเสาพวกนี้เนี่ยนะครับผมเห็นอย่างนี้อาจจะดูแบบเฮ้ยมันดูตลกหรือว่าดูเหมือนหลุดมาจากเกม แต่จริงๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีมากๆ แล้วก็สุดยอดมากๆเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธระดับที่ท็อปที่สุดของโลกเลยนะครับผมในแง่มุมของสงครามอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง แล้วเจ้า Murmansk BN เนี่ยนะครับมันทำงานยังไงนะครับผมโดยตัวของมันเองเนี่ยคือเครื่องรบกวนสัญญาณ แต่แบบว่าเครื่องรบกวนสัญญาณมันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ คือมันไม่ใช่รบกวนสัญญาณรอบๆครับ แต่มันเอาไว้รบกวนสัญญาณการติดต่อสื่อสารระยะไกลนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันได้ถูกพัฒนาโดย เค อาร์ อี ที โดยเจ้าสิ่งนี้เองเนี่ยนะครับได้ออก prototype มาในช่วงเดือนพฤศจิกาปี สองพันสิบหก และเรียกได้ว่าสามารถทดสอบอะไรเสร็จสิ้นเนี่ยนะครับ เสร็จสมบูรณ์ในช่วงเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง โดยมันสามารถรบกวนสัญญาณที่เป็นสัญญาณความถี่สูงนะครับผมของทางอเมริกาและนาโต้นั่นเองนะ โดยเจ้าสิ่งนี้ก็จะรบกวนสัญญาณดาวเทียมคลื่นความถี่สูงได้หมดเลยนะครับผมด้วยระยะทางมากกว่า สามพัน กิโลเมตร และในบางแหล่งเนี่ยนะครับบอกว่าสามารถรบกวนได้ไกลถึง ห้าพัน และ แปดพัน กิโลเมตรเลย ถ้าเป็นแบบนั้นนับได้ว่า Murmansk BN เนี่ยนะครับจะกลายเป็นเครื่องรบกวนสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดบนโลกใบนี้เลยนะครับโดยการสร้างของมันเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ทาง electronic warfare ของรัสเซียนะครับและณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้จริงๆแล้วนะครับผมในสงครามยูเครนนั่นเอง การรบกวนนี้เนี่ยรบกวนอะไรได้บ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่ารบกวนได้ไกลขนาดนี้เนี่ยตัวอย่างก็เช่นพวก node บัญชาการนะครับเครื่องบินรบขีปนาวุธการติดต่อระหว่างดาวเทียมกับภาคพื้นดินเนี่ยก็รบกวนได้บางส่วนนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยก็มีประโยชน์ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็กว้างมากๆเลยนะครับแต่อย่างเงี้ยเราจะเข้าใจว่าหุยแล้วแบบนี้เนี่ยฝ่ายยูเครนหรือว่าฝ่ายสหรัฐฝ่ายนาโต้เองอะโดนรบกวนแบบนี้จะยังใช้พวกแบบ จี พี เอส ได้อยู่หรือเปล่า คือในส่วนของ จี พี เอส เนี่ยนะครับผมทาง Murmansk เนี่ยไม่สามารถที่จะแบบปิดการทำงานหรือว่าทำให้ จี พี เอส เนี่ยล่มไปได้นะครับในการที่จะทำลาย จี พี เอส เนี่ยทางรัสเซียเองเนี่ยจะมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า Krasukha โฟร์ นั่นเองนะครับโดยเจ้า Krasukha โฟร์ เนี่ยนะครับผมตอนนี้เองเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าทางยูเครนเนี่ยก็สามารถยึดมาได้แล้วนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าชิ้นหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์นี้เนี่ยสามารถก่อกวนสัญญาณ จี พี เอส ได้นะครับผมโดยระยะการปฏิบัติการของมันเนี่ยก็อยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรนั่นเอง แล้วก็เรียกได้ว่านอกจากก่อกวนเนี่ยมันยังสามารถ แกล้งได้ด้วยนั่นเองนะครับ คือทำให้ จี พี เอส เนี่ยส่งตำแหน่งที่ผิดไปนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่ากลัวมากๆเลยนะ และนี่ก็คืออาวุธหนักชิ้นใหม่นะครับผมเรื่องราวของ Murmansk BN ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเอง ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะครับ ยังไงนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า หวังว่าข้อมูลในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้กับรายการ History World นะครับ